สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับมากันต่อครับกับเจ้า Fortuner นะครับคันนี้ก็มาเคลมสีรอบคันนะแล้วก็ทำสีใหม่นะเป็นสีเดิมนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยไปถึงไหนกันแล้วไปดูกันครับณตอนนี้ครับผมก็ พ่นสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพวกแก้วพวกอะไรก็ยังอยู่ในห้องอบนะกำลังไม่ได้ออกมาพอดีวันนี้วันที่ 24 พฤษภาคมนะครับวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์ ก็ มาเรียบร้อยแล้วนะครับประกอบอะไรต่างๆนะกำลังไล่ประกอบกันอยู่ภายนอกภายในเอาประตูยัดเข้าไปนะครับประตูยัดเข้าไป ใส่มือปงมือเปิดอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะ เห็นไหมครับด้านตรงด้านใน ก็กำลังประกอบกันเลยนะครับพอดี เสร็จช่วงบ่ายของเมื่อวานนะ23นะครับ ก็ถอดลงถอดล้อทำสีนะแล้วก็ทำโช้คใหม่ให้ผู้ผิดนะครับ <laughs> พ่น คัสสองคัสซีให้ใหม่หมดเลยนะครับ ด้านล่างดำปลึดๆนะ คันนี้เป็นโช้คอัพโอลินนะครับโอลินนี่เป็นยังไง นะโอลินนะครับ สปริงด้วยนะสปริงสีเขียว ผมไม่รู้ว่าของอะไรนะ แต่ว่าเขียนออสซี่อะไรไม่รู้เขาเนี่ยฮะ นะครับ ถอดคาลิเปอร์ถอดจานเบรกด้านหลังลงมานะครับแล้วก็มาเคาะแล้วก็ทำความสะอาดภายในนะทำความสะอาดภายในเบรกนะครับ ก็ดูดีนะครับดูดีขึ้นมาหน่อยนะ สะอาดสะอาดนะครับ คันนี้ลูกค้าโทร มาแจ้งเพิ่มนะครับคือว่าทำ ใหม่นะ เพิ่มตังค์นะครับ 10,000 บาทก็ ถอดฝากระโปรงฝาถอดประตูแยกประตูอะไรออกหมดเลยนะครับก็ทำ อย่างนี้นะ คือว่าถอดประตูออกนะ พ่นภายในประตูด้วยนะครับเพราะตัวนี้ไม่ได้เคลมนะมันเคลมไม่ได้นะครับเพราะว่าพวกนี้มันเขาเรียกว่าอะไร นอกเหนือจากการเคลมนะครับนอกเหนือจากการเคลมปกติเนี่ยเขาจะพ่นแค่ ภายนอกนะ ภายนอกนะครับเคลมสีภายนอกคือพ่นแค่ภายนอกปิดแค่ตรงนี้นะครับปิดแค่ตรงนี้ เนี่ยระดับเนี้ยเราปิดหมดเลยนะครับปิดหมดเลย แล้วก็พ่นแต่ภายนอกทั้งหมดนะครับ แต่ทีเนี้ยทางลูกค้า อยากทำใหม่หมดเลยนะครับก็คือไล่หมดเลยทั้งวงกรอบวงกบเราก็จะถอดยางตัวนี้ออกมานะเนี่ย นะครับถอดยางตัวนี้ออกมา แล้วก็ติดกระดาษด้านในนะครับติดกระดาษพ่นวงกบทั้งหมดนะครับภายนอกภายในตรงนี้ก็ออกหมดเลยนะ ไล่เอาออกหมดเลยนะครับติดใหม่หมดเลยนะถ้ามันเป็นเปื้อนปะ โอ้ สีอะไรเฉยโอเค แผงประตูนี่ผมก็ถอดออกมาเหมือนประตูหน้านะครับ เหมือนประตูหน้านี้นะครับ นี่ยังไม่เสร็จนะ เหมือนประตูหน้าตรงนี้นะครับก็คือถอดมาแล้วก็พ่นใหม่หมดเลยพ่นเต็มหมดเลยนะ พ่นทั้งบานนี้หมดเลยนะครับ นี่นะตัวนี้ก็จะเป็นกาวมากับโรงงานนะตัวนี้จะเป็นแผ่นบังฝุ่นเฉยๆ นะครับบังฝุ่นไม่ให้ฝุ่นมันเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะมีกาวนี่ติดกับโรงงานเหนียวมากนะเขาบอกว่าเหนียวเหนียวแบบ ถ้าแกะไม่ระวังก็เทอะทะเปื้อนอ่ะนะเปื้อนนะครับ นี่นะ ฝากระโปรงก็ถอดออกนะครับ ถอดแล้วก็พ่นด้านในฝากระโปรงด้วยนะครับ นี่ เป็นยังไง คลิปนี้อาจจะไม่มีซับไตเติลนะครับ <laughs> เพราะว่า FC บอกหลายท่านท่านใด FC เก่งภาษาเขาก็บอกว่าภาษาแปลมั่วมากผมก็เลยไม่เอาเลยนะครับไม่เอาเลยไม่ไหวไม่ไหวนะเพราะมันมั่วนะครับก็เลยต้องขออภัยมานะครับไม่มีซับไตเติลขึ้นด้านล่างนะไม่มีซับไตเติลขึ้นด้านล่างแต่คันนี้ก็โอ้จะชอบโช้คอัพโอลินเลยนะครับแต่ว่าแตกนะดูว่ามันซึมแล้วนะครับ นี่เนี่ย มันเยิ้มเลยนะนี่คือเขาล้างออกหน่อยหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมมันก็มีเยิ้มมีข้างในนี่เปียกหมดเลยนะ ฝั่งทางขวานี่ไม่เท่าไหร่ ฝั่งทางซ้ายนี้ เปียกหมดเลยนะครับตัวนี้ก็เช็ดออกนะนี่มือผมยังดำอยู่เลย นะก็เช็ดออกนี่เห็นไหมครับ เปียกแล้วนะครับต้อง service ใหม่นะต้อง service ใหม่เห็นไหมด้านใน เปียกหมดเลยนะครับเดี๋ยว ลูกค้านะครับเจ้าของรถดูคลิปนี้อยู่ก็โทรมาบอกผมหน่อยว่าจะให้ service ไหมพอดีผมมีร้าน service อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะโทรถามก็อีกทีหนึ่งว่า service ได้ไหมของโอลงโอลินเนี่ยก็น่าจะไม่ต่างกันนะเพราะว่าตัวอยู่ที่อุบลก็มี ตัวแทนของ Profender อยู่นะครับหรือถ้า service แล้วค่า service มันไม่คุ้มก็เปลี่ยนเป็นพวกแบรนด์อื่นก็ได้เนาะเป็นของ Profender อะไรก็ยังดีนะครับก็ยังดี นี่นะฮะ เพราะมันน่าจะเปลี่ยนมานานแล้วแหละครับน่าจะใส่มานานแล้วคันนี้นะ โอลินเลย ถือว่าเด็ดถือว่าเด็ดนะครับ ก็วันจันทร์ น่าจะประกอบเป็นรูปเป็นร่างนะครับเหลือแต่อะไหล่คือตอนนี้คันนี้อะไหล่ยังไม่ อนุมัติมานะครับ ด้านอะไหล่พวก คิ้วยางอะไรต่างๆเนี่ยครับไฟหนอกไฟหน้าไฟท้ายอะไรเขายังไม่อนุมัติมาให้นะครับก็เลยยังไม่ได้ น่าจะไม่เป็นรูปเป็นร่างนะครับแต่ว่าก็จะเป็นรูปเป็นร่างอยู่แค่ว่า ใส่ประตูประกอบแก้มเข้าไปอะไรอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะครับ Fortuner นะครับ Fortuner คันนี้ สวยแน่นอนนะสวยแน่นอนนะครับ สีกริบๆเสร็จแล้วเนี่ยอาทิตย์หน้านะอาทิตย์หน้าเดี๋ยววันจันทร์ผมจะโทรสอบถามทาง ประกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไง นะเป็นยังไงแล้วก็สรุปเรื่องอะไหล่มาให้ได้หรือยังนะครับเพราะว่าเขาสรุปแค่ค่าแรงมาแต่อะไหล่ยังไม่อนุมัติมา ผมก็ไม่กล้าจัดก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะอนุมัติเป็นอะไรแบบไหนนะครับว่าจะเป็นแบบของไต้หวันไหมหรือจะของแท้นะครับหรือของถอดยังไงก็ไม่รู้นะครับไม่รู้ก็เลยต้องลองดูก่อนแต่ว่าพวก สติกเกอร์ดำๆตรงเนี้ยเบิกห้างอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวคิ้วรีดน้ำนอกนะคิ้วสักหลาดรีดน้ำนอกก็ผมทำเรื่องเบิกเข้าไปด้วยนะมันเป็นรอยตีนไก่ครับโอ้ลายทั้งคันเลยคันนี้ <laughs> นะลายทั้งคันลายทั้งคัน ก็เลยทำเรื่องเข้าไปด้วยนะครับไฟทงไฟท้ายไฟนงไฟหน้าอะไรก็ลายหมดเลยนะครับลึกด้วยนะลึกด้วยนะครับ ไฟท้ายนี่ก็ใส่ประกอบเข้าไปดูก่อน นะ ประกอบเป็นรูปเป็นร่างก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนออกนะ นี่ครับมันลึกเนี่ยนะเป็นรอยลึก เข้าในรูปอาจจะไม่เห็นนะไม่เห็นเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามองตาเปล่าอย่างเงี้ยมันลึกมาก ลึกมากไม่สวยนะครับ นี่ด้านใน คือพ่นวงกบทั้งหมดเลยนะครับ หลังคาก็วิบวับวิบวับว้า วิบวับวิบวับหลังคานะครับ สวยงาม นะแหลกก็พ่นสีใหม่นะครับพ่นเป็นสีดำนะครับแหลก ซัสซอรี่ที่เป็นสีดำกำลังทำอยู่นะครับ นะ นี่ ก็ใกล้แล้วแหละนะใกล้แล้วแหละนะครับ นี่คันนี้ คือ step นี้ก็คือว่าเพิ่มเงิน 10,000 บาทนะครับก็เราไล่ทำให้นะ ทางกระทรวงกระสีทำภายใน นอกในประตูนอกใน ประตูหน้านอกในประตูหลังนอกใน ฝาท้ายนอกในนะครับนอกใน แล้วก็วงกบต่างๆนี่คือเราทำไล่ทำหมดเลยนะไปหมดเลยฝากระโปรงก็ทำนอกในไล่ทำหมดเลยนะครับ นี่แต่ส่วนตรงนี้ผมไม่อยากทำเพราะว่าเดี๋ยว เผื่อเบื่อเผื่ออะไรเนี่ยร้านเต็มมือสองก็จะดูว่าทำสีมาไหมอะไรเงี้ยพวกเพจพวกอะไรเนี่ยก็จะดูความหนาของ สติกเกอร์ของอะไรด้วยนะครับก็เลย ล้างทำความสะอาดให้มันขาวใสกลิ้งนะครับขาวใสกลิ้งนี่ ดูหน้าตาของ ภายในบังโคลนนะไอ้แก้มมันเนี่ยนะครับของเจ้า Fortuner ก็ไม่มีอะไรนะครับเหล็กบางๆไม่มีซับเหมือน revoยังมีวิ่งมานี่นะครับ revo ยังมีวิ่งมาตรงนี้ มาแค่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้บางเลยนะครับเป็นเหล็กซุ้มล้อ ไม่มีซับนะก็จะมีแค่ตรงนี้ยึด แล้วก็เป็นแก้มมาเลยนะครับก็มาระวังด้วยนะครับระวังด้วยนะหรือท่านใดชอบ modify ก็เอาแป๊บใส่เลยยิงมานี่นะเหล็กตัว C ขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วก็ยิงแป๊บเข้านี่นะครับมันไม่ได้ขวางอยู่แล้วแล้วก็มาเข้าตรงนี้ กันไว้อีกซับหนึ่งนะครับชั้นหนึ่งก็ถือว่าดีนะก็ถือว่าดีแต่เวลาเราชนหน้าเต็มเนี่ยชนหน้าเต็มปั้มเข้าไปกลัวมันไปยันตรงนี้ไงแต่ไม่ทำเป็นโค้งเนาะทำเป็นโค้งจะได้ซับแรงเนาะ พอโค้งปั๊บเวลาชนหน้าเต็มมา ปั๊มเข้าไปเนี่ยมันก็จะโค้งพับฟับนี่ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย <laughs> ไอเดียใหม่ไอเดียใหม่นะท่านใดที่ ต้องการความแข็งแรงนะก็ลองทำดูนะครับ นี่นะเจ้า Fortuner นะครับนี่ยิงขึ้นนี่ก็ได้นะครับยิงขึ้นนี่เพราะว่าฝั่งนี้มันติดปลายกรองอากาศนะครับตัวนี้ อันนี้ก็ดูเอาให้ดูนะครับท่านใดที่ บางจังหวัดเนาะน้ำมันท่วมถนนอะไรเวลาฝนตกหนักๆนะครับ ล้ออยู่นี่นะ อันนี้อยู่นี่นะตัวดูดอากาศเข้าจะอยู่ตรงนี้นะครับไม่ได้อยู่ในห้องเก๋งนะ คือเขาต้องการอากาศที่เป็นเย็นนะครับ ถ้าในห้องเก๋งมันร้อนนะก็จะดูดเข้าตรงนี้ดูดเข้าแล้วก็ไปตรงที่หม้อกรองอากาศ นะแล้วก็ให้ระวังนะครับมันดูตรงไอ้พลาสติกซุ้มล้อตรงนี้ด้วยนะ ที่มันจะมีดำๆครับเป็นพลาสติก ท่านมีรถอยู่บ้านท่านลองเอามือล้วงแล้วเคาะดูนะคือพลาสติกห้ามให้มันขาดนะ ถ้ามันขาดมันรั่วอะไรเนี่ยบางทีเวลาเราวิ่งหน้าฝนไปเนี่ยน้ำมันก็จะทะลุตรงช่องรั่วเนี่ยครับ เข้ามาแล้วเจอลมน้ำก็จะเข้าไปอยู่ที่ตรงกรองนะครับแต่มันตรงกรองอากาศก็จะมีตัว ดักน้ำอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ได้ระดับหนึ่งนะครับก็วิ่งถนนธรรมดาไม่มีปัญหาวิ่งถนนธรรมดาไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าวิ่ง ไปลุยน้ำแบบแช่เหมือนพวกออฟโรดพวกอะไรเนี่ยที่เห็นไหมครับทำไมเขาต้องใส่ไอ้ตัว snorkel ขึ้นมาข้างบนเนี้ยนะครับเพราะว่าเขาจะหนีน้ำตรงนี้นะครับบางทีมันท่วมถึงบางทีวิ่งไปถึงเนี่ย ไม่เป็นไรครึ่งคันอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะครับน้ำเข้ารถไม่มีปัญหาแต่ระวังเรื่อง power amp ส่วนมากถ้าใดที่แต่งเครื่องเสียงก็จะเอา power amp ไว้ใต้เบาะเนาะ ตับนะครับแตก <laughs> แตกนะครับในกลุ่มผมโดนหลายคันละนะครับ power amp ใต้เบาะเนี่ยพังนะครับพัง คือขั้นเล่นเขาอยากลุยจริงๆทำเครื่องเสียงนะใส่เครื่องเสียงธรรมดานะครับไม่ต้องมี power amp ขับตรงจากตัวฟอนต์เลยแล้วก็ไปลำโพงแค่นั้นพอนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น snorkel นะครับ snorkel ขึ้นมานะ มันก็จะทำให้หนีน้ำเอาง่ายๆว่าเป็นการหนีน้ำนะเป็นการหนีน้ำ แต่ตรงนี้มันมีแค่นี้นะครับจากโรงงาน ก็ดูเอานะครับให้ระวังกันไว้นะเพราะว่าลมมันดูดจากตรงนี้นะ อากาศเข้าไปในเครื่องนะครับเข้าไปในเครื่อง ก็จากตรงนี้ให้ระวังเรื่องน้ำเพราะว่ามันมาอยู่ตรงนี้นะครับทุกยี่ห้อนะกระบะเกือบทุกยี่ห้อจะอยู่ด้านข้างอย่างนี้หมดเลยอาจจะอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ว่ากันไปอย่างนะครับ เนาะก็ให้ระวังเรื่องพลาสติกซุ้มล้อด้วยเวลาลุยน้ำเนี่ยบางทีถ้าลุยแช่ก็อย่าไปวิ่งเร็วมากมันอยู่ขนาดนี้ไม่เป็นไรนะแต่ว่าล้อเราหมุนไง พอล้อเราหมุนเนี่ย น้ำมันก็รีดน้ำดีดน้ำขึ้นมานะครับเยอะนะเยอะนะดีดมาแรงด้วยนะแล้วก็อาจจะเซาะเข้าตามนู่นตามนี่ตามนั่นแต่ว่าเขาวิ่งทางฝนตกธรรมดาถนนธรรมดาเนี่ยมันไม่มีปัญหานะแต่เมื่อเราวิ่ง แช่น้ำนานๆแล้ววิ่งยาวๆเหมือนน้ำท่วมขังเยอะๆแล้ววิ่งสาดไปเลยเนี่ยอันตรายนะอันตราย ต้องค่อยๆวิ่งกันนะครับค่อยๆวิ่งก็ระวังกันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ซีเรียสก็ ใส่ snorkel ขึ้นไปเลยครับแต่ว่ามันต้องเจาะแก้มไงคนไม่ซีเรียสก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะแก้มมันก็ไม่กี่บาทเองนะครับเบิกห้างประมาณ 2,000 กว่าบาท 3,000 ไม่แพงนะวิ่งขึ้นไปนะครับ snorkel ใส่จบเลยนะจบเลยไปได้ทุกทาง ปกติเขาเคลม60 70 80 เซนนะครับอันนี้ได้เป็นเม็ดนะ <laughs> ในกลุ่มผมลองมาหมดแล้วนะครับในกลุ่มผมลองมาหมดแล้วนะ ก็เป็นความรู้นะครับเป็นความรู้ เจ้าของรถนะครับ FC นะครับก็ดูด้วยนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมสอบถามดูอีกทีว่า จะ ซ่อมไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เสมียนโทรถามลูกค้าดีกว่าว่าโช้คอัพเนี่ย เอายังไงดี พอดีมันได้ถอดล้อแล้วเนี่ยมันเห็นพอดีเลย <laughs> เดี๋ยวเยิ้มเลยฝั่งซ้ายนี่เยิ้มเลยนะฮะนี่คือคราบน้ำมันหมดเลยนะ เยิ้มเลยนะครับมันไม่ธรรมดาปกติแล้วเนี่ยค่าโช้ค มีคราบนิดหน่อยนะครับเป็นละอองแล้วก็ดินไปเกาะดิมันก็คือเรื่องธรรมดานะครับเพราะมันเป็นซีลน้ำมันมันก็ต้องออกมาอยู่แล้วนะแต่ว่าอันนี้มันออกมาเยอะเกินไป นะครับก็เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะ service ไหมพวกยางพวกนี้ก็ยางหูโช้คก็ หมดละนะครับเสื่อมหมดละ ยางตัวนี้ก็น่าจะ เละละนะครับฉีกละ น่าจะไม่ไหวแล้วนะน่าจะไม่ไหวแล้วโอลินตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับลองดูเดี๋ยวเราไปดู อาจจะได้เปลี่ยนโช้คหน้าใหม่นะครับอาจจะไม่ service ไม่ได้ หรือ service ได้ก็เดี๋ยวเขาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองถาม ตัวแทนผมก่อนนะโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะกับเจ้า Fortuner นะครับสีขาวก็ชัดเจนแล้วนะสำหรับการที่ว่า เคลมสีอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เรื่อง การดูดอากาศนะครับก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆแต่ละคลิปไปเนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย